ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาดาวใดเด่นกันครั้งที่2นะคะของเดือนตุลาคม 2566 อาจารย์ก็มาทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเวลาประมาณ 15:45 น.ลัคนาจะสถิตที่ราศีมังกรโดยมีดาวพระจันทร์เนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักรและองค์เกณฑ์ดาวพระอังคารได้ตำแหน่งมหาจักรและอุดมเกณฑ์ดาวพระพุธได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุดดาวพระพฤหัสบดีได้ตำแหน่งราชาโชคและองค์เกณฑ์ดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีดาวพระราหูได้ตำแหน่งเทวีโชค 78 ออกแล้วนะคะเพราะดาวพระเสาร์สถิตอยู่ในเรือนของพระราหูโอกาสในตอนนี้เนี่ย เฉพาะดาวที่มีตำแหน่งที่แข็งแรงเนี่ยก็จะเป็น 2 8 2 5 2 3 2 4 3 1 3 4 และถ้ายึดแบบครั้งที่ผ่านมาจะออกมาในรูปแบบของ 6 3 6 1 6 4 และยิงมุมปลายหอกไปที่ลัคนาราศีมังกรก็คือ 6 9 และดาวพระเกตเบียนอยู่กับดาวพระมฤตยู 90 และถ้าเราจะดูตรีโกณก็คือ 7 9 มีแค่นี้เองนะคะ ในครั้งที่ผ่านมาอาจารย์จับราศีเมษซึ่งเป็นเรือนพันธุของราศีมังกรคือ 2 8 5 สถิตในเรือนของดาวพระอังคารที่มาสถิตราศีกันเรือนสุภะ3 1 4 1 3 3 4 1 4 สองราศีเนี่ยถูกโยงด้วยดาวพระอังคารเจ้าเรือนที่ได้ตำแหน่งมหาจักรและอุดมเกณฑ์เราน่าจะหยิบ3ออกมาเลย และ3สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธที่ได้ทั้งตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุด3 4น่าจะโดดเด่นและถ้าเชื่อมระหว่างสองราศีนี้ ความโดดเด่นน่าจะเป็น2 4และ4 5นอกนั้นเราก็ดูเรือระองค์7 0 9 6ดาวพระเสาร์คือเรือนกระดุมพระนำหน้าลัคนาและโยกหลังกระดวงเมืองดวงโลกซึ่งมีดาวพระมฤตยูสถิตในเรือนปุตตะ แต่70เนี่ยมาได้เรื่อยๆเพราะท่านสถิตอยู่นานพระมฤตยูสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ยถึงวันที่18กรกฎาคม2572เลยส่วนพระเสาร์ก็สถิตอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยจนถึงวันที่19พฤษภาคม 2568 เลย และยังเดินป้วนเปี้ยนอยู่จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 จึงจะยอมยกย้ายจากราศีกุมไปสู่ราศีมีน เพราะฉะนั้น 70 เนี่ยดูไว้นะ ถ้าท่านเว้นว่างนานๆเนี่ยให้เล่นเลย แล้วเราก็มาดู 90 ส่วน 69 เนี่ยยิงมุมปลายหอกกับลัคนาราศีมังกร และโยกหน้ากับราศีเมษดวงเมืองดวงโลก และตรีโกณหน้ากับดวงเมืองดวงโลก คือ 96 หรือถ้าเราไม่รู้จะเล่นอะไร เราก็จับ 3 กลุ่ม 2 8 5 1 3 4 7 0 9 6 3 กลุ่มนี้เอง พยายามตีโจทย์ให้แตกนะคะ ค่ะก็ในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขถูกรางวัล มั่งคั่งร่ำรวยกันทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ